มาแล้วผมจ๋า skinhead ลันลาที่ผมอยากได้ แบตเตอเลียนที่ผมอยากใช้ อืมด้านไหนแล้วเนี่ยอืมอันนี้ อืม Xiaomi ที่ อยากได้ อืม ผมจ๋า คิมิซูยา
หมอคอมรีวิว
ครับผมสวัสดีครับตอนนี้เมื่อกี้จำทรงผมแรกของผมได้ไหมตอนนี้ สวัสดีครับตอนนี้ผม ถือกล้องอยู่คนเดียวนะครับถ่ายใช้กล้องหน้านะครับกับผมนายหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับซึ่งเป็นคนตาบอดตาใสนะครับเนี่ยอันนี้ดวงตาข้างนอกเนี่ยจะเหมือนปกติแต่ว่าจอประสาทตาด้านในเนี่ยตอนนี้ก็ได้ถูกกัดกินไปเกือบจะไม่ได้กัดกินอ่ะมันมีเม็ดสีไป พอกไว้ผมเป็น อาร์ พี นะครับโรค อาร์ พี เป็นโรคตาบอดชนิดหนึ่งนะครับที่ เศร้า เออสิบปีมาแล้วจะเศร้าไปทำไมมันเป็นแล้วก็เป็นอ่ะตัวนี้วันนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะที่ผมตัดอะตัดจริงไหมเนี่ยวันนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวนะครับอีกแฟนผมไปทำงาน ผมตัดเองมาสองครั้งแล้วครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามกับอุปกรณ์ตัวนี้ Xiaomi นะครับแบตเตอรี่สำหรับตัดผมเนี่ยตัวนี้ชาร์จด้วยแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผมแล้วก็มีรองหวีตัวนี้ก็สามารถเลื่อนเป็นขั้นๆได้นี่อันนี้คือสามมิลนะครับมีที่รองหวีเนาะผมจับอยู่คนเดียวเริ่มเมื่อยแล้วแล้วก็ดันขึ้นหนึ่งคลิกก็ดันสิดันสิก็จะเป็นเนี่ยตรงนี้หกมิลแล้วก็ดันขึ้นอีกอ่ะก็เก้ามิลวันนี้เราจะตัดที่เก้ามิลลิเมตรนะครับ โดยที่จะถามว่าผมตัดจะตัดเป็นรองทรงได้ไหมโอ้ตอนนี้เท่อย่างนี้เลยเอาเอาออกอีกสักหน่อยดีกว่าอ่ะกดเปิดนะมีสวิตช์เปิดตรงนี้อ่ะแล้วก็ ผมก็จะทำแบบนี้แหละครับปื๊ด ปื๊ดเนี่ย ไม่ต้องมีกระจกเพราะมองไม่เห็นอยู่แล้วนะครับโอ้โหหล่นเต็มพื้นเต็มเลยเนี่ยครับ ก็ ปื๊ดปื๊ด ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดอ้าวเห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้หัวเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอ่า ตอนนี้ก็ประมาณไหนอ่ะเดี๋ยวลองสัมผัสหัวตัวเองกันนะขอวางก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้คืออันคือเวลาเดียวทำอ๋ออ๋อตรงนี้ยังยังไม่ค่อยเรียบเนาะตรงนี้ยัง อ่าข้างบนฝั่งนี้เริ่มได้แล้วนะเพื่อนๆฝั่งนี้เริ่มได้แล้วอ่าเนี่ยครับฝั่งนี้เริ่มได้เดี๋ยวก้มหัวให้ดูฝั่งนี้เริ่มได้แล้วมาเรียบเนี่ยเก้ามิลตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวก็จะทำแบบเนี้ยไปรอบหัวนะครับกับอุปกรณ์เนี่ยให้รู้ว่าเราคนตาบอดสามารถตัดได้จริงเนาะแล้วผมก็ตัดเองจริงๆทุกคนที่จะเป็นคนที่มองเห็นทั่วไปหรือถ้าเป็นเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ถ้าจะตัดแบบ skinhead ทรงคีนูรีฟเนาะอ่าตัวเนี้ยมันมีตัวรองหวีอยู่ตรงเนี้ยอ่าซึ่งทำให้เราไม่ต้องกังวลว่ามันจะกินเนื้อเพราะว่าพอเราเอาตรงด้านเนี้ยปื๊ดขึ้นไปอ่าเดี๋ยวลองเปิดนะครับผมอ่า อ่าปึ๊บแล้วมันก็เนี่ยอันนี้ผมตัดด้านข้างขวาแล้วนะครับจากตรงจรขึ้นมาเนี่ยครับปึ๊บผมก็ดันจากล่างขึ้นบนแต่ตรงข้างบนเมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆคนตาบอดไปนะครับผมก็จะวางตัวหวีรองเนี่ยที่หน้าผากแล้วก็ดันมันขึ้นไปอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆได้ยินไหมถ้ามีแก๊กๆอย่างเงี้ยก็แสดงว่ามันแทบจะ ตัดผมสั้นๆแล้วเนี่ยถ้ามันปื๊ดขึ้นไปเลยโดยที่ไม่มีเสียงอย่างเงี้ยก็ก็คือผมมันผมมันไม่มีแล้วอ่ะคือมันมันดันได้สุดที่เก้ามิลเนาะแล้วด้านข้างเนี่ยก็ดันจากตรงจอเนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ยครับปื๊บ ปื๊บอย่างเงี้ยถ้าถ้าภาพไม่ตรงขออภัยนะครับผมเอง ถือกล้องอยู่คนเดียวแล้วก็มองไม่เห็นไม่มีทีมงานนะครับ production production ของช่องหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ช่อง By t w i l l e r ช่องในส่วนของหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ทุกช่องนะครับผม production โดยส่วนใหญ่ซึ่งถ่ายเองนะครับแล้วก็ เอาวิดีโอเข้าโปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า Movie Maker ตัดต่อเองใส่เอฟเฟกต์เองแล้วก็นำให้เพื่อนๆได้ฟังกัน อ่าตอนนี้ได้สองฝั่งนะโอ้โหตรงนี้ไปเยอะแล้วเนาะอ่าแต่ถ้าเป็นฝั่งนี้ล่ะอ่าปึ๊บเป็นอันนี้มันไม่ถนัดแต่เพื่อนๆผมอาจจะต้องหยุดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาตามกันว่าอืมผมจะทำยังไงอ่ะฝั่งนี้เมื่อกี้มันมันไม่เรียบใช่ไหมเดี๋ยวเพื่อนๆลองลองดูผมแต่งนะอ่านี่ครับ ผมก็ไถไปง่ายๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆมันไม่มันไม่มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆมันแค่ไถปื้ดไถจากตรงหน้าผากขึ้นไปบนกลางหัวอย่างเงี้ยไถแล้วก็ไถตามรูปหัวเลยครับเพื่อนๆครับเนี่ยมันไถปื้ดไถปื้ดเนี่ย อ่า ผมอันนี้ผมแบบไม่ค่อยประณีตนะผมเน้นความเร็วเพราะว่าอ่า เดี๋ยวผมอยากที่จะอ่าหยุดก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอแล้วก็จะแต่งผมไปเรื่อยๆอ่ะตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆครับ คีโนรีฟผมเริ่มมาแล้วจากเมื่อกี้ที่ผมของผมยาวตรงข้างๆฝั่งนี้เนี่ยครับยาวนะครับเพื่อนๆประมาณนิ้วครึ่งได้ ตอนนี้จากบนหัวผมเหลืออยู่โอ้น่าจะแค่หกมิลมั้งเนี่ยหกมิลหรือเก้ามิลเนี่ยครับเพื่อนๆครับตอนนี้เองตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ข้างหน้าผมกลายเป็นคีโนรีฟแล้วทรง ตอนต้นกับตอนนี้เป็นไงครับมาแล้วผมจ้า skinhead ลันลาที่ผมอยากได้ เนี่ยครับแบตเตอรี่ที่ผมอยากใช้นะ Xiaomi ที่ผมอยากได้ก็ตอนนี้ใช้ครั้งที่สามแล้วสองร้อยกว่าบาทเองตัวตัวเนี้ยแต่ว่าอยากจะเหมือนกับมาเป็น challenge กันดูว่าคนตาบอดเราสามารถที่จะตัดผมได้จริงตัดผมได้เองข้างหลังเนี่ยเราก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยดันขึ้นไปนะครับดันขึ้นจากด้านล่างแล้วก็กดเปิดแล้วก็ปื๊ดขึ้นไปนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมอาจจะต้องถอดเสื้อเพราะว่าเดี๋ยวตัดผมด้านหลังมันจะไหลลงมาเนาะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาแต่งกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงในตอนท้ายเอาเป็นว่าช่วงต้นให้ติดตามแค่นี้กันก่อนถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งด้วยด้วยกับทุกๆช่องทางของผมนะครับก็วันนี้เสียงกล้องตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ในห้องน้ำเลยและเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์แล้วผมตัดในห้องน้ำตอนนี้ผมผมเต็มๆตอนนี้อยู่ที่พื้นนะครับเนี่ยตอนนี้เท้าผมขออภัยจริงๆด้วยผมเอาถุงพลาสติกเนี่ย มาอยู่ในห้องน้ำแล้วเดี๋ยวผมก็จะเก็บผมเหล่านี้เนี่ย ใส่ไว้ในนี้นะครับใส่ไว้ในถุงพลาสติกแทนนะครับผมจะอุดรูอุดรูฝาท่อไว้นะครับเพื่อนๆวิธีการแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมก็จะมาโกยผมทั้งหมดเนี่ย ลงในถุงนี้แล้วก็เก็บไปทิ้งอีกทีนึงก็ ประหยัดได้เพิ่มเติมนะครับในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้การที่เราสามารถทำอะไรได้ได้ด้วยตนเองนะครับ เราก็จะมี เขาเรียกว่าความสุขสุขใจอ่ะมันมันมีความสุขมากขึ้นหนึ่งประหยัดแล้วสองได้ทำอะไรด้วยตัวตัวเองตอนนี้ผมไม่ต้องรอฝั่งหนึ่งยังมีผมฝั่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เริ่มเริ่มเข้าที่เข้าทางเป็น skinhead ละนี่คือทรงผมที่ตัดกันจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยวพอดีมือข้างมือข้างเนี้ยอาจจะต้องใช้มือช่วยนะครับอ่ะแล้วข้างหลังเดี๋ยวก็ตัดเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าตัดเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับผม
เหนื่อยครับเพื่อนๆแค่เออเขาเรียกว่าเนี่ยแล้วก็ไถไปเรื่อยๆอ๋อยังยังไม่เสมออีกเหรอเนี่ยอ่าโอ้โอ้ยุ่งแล้วยุ่งแล้วยุ่งแล้ว โอ้โหตรงนี้แย่แล้วครับเมื่อกี้ผมไปดันไปเขาเรียกอะไรนะเข้าไปสามมิลตรงนี้โอ้ยหมดเท่เลยด้านข้างนี้สามมิลไปเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้แต่งไปแล้วสามมิลคือจริงๆอ่ะผมจะเอาให้มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวตรงตรงเนี้ยครับ อืมปึ๊บเนี่ยขออภัยขออภัย ปึ๊บตรงเนี้ย ให้มันอยู่แค่สามมิลนะครับแล้วก็ แต่งตรงตรงจรให้มันสั้นลง แต่เมื่อกี้ลืมตัวไปไปไถตรงนี้เข้าไปเมื่อกี้กรีดเข้าไปตรงนี้หน่อยนึงทำให้แถบตรงด้านขวาเนี่ยถ้าทางจะลงลึกกว่าทางด้านซ้ายหน่อยนึงเออหรือว่าต้องต้องแต่งแต่ไม่เอาโอ้ยอ่ะคงไม่เอาแล้วแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวหันมาด้านหลังนะครับตรงนี้บอยผมด้านหลังผมถ่ายคนเดียวนะครับยัง ยังไม่ค่อยดีอยู่อ่ะ ก็เดี๋ยวแต่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเสร็จยังไงบอกกันอีกทีนึงใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งอ่ะโอเคครับ อ่าเพื่อนๆครับ ผมว่ามันแทบจะโอเคแล้วนะ อันนี้ด้านข้างนะครับ อ่าอันนี้ก็ด้านข้างอีกด้านส่วนอันนี้ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ก็ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้างเหมือนกันแต่ตอนนี้ ตัวเนี่ยเต็มไปด้วยผมเลยครับปกติผมต้องบอกว่าผม จะถอดเสื้อผ้าหมดนะครับแต่วันนี้มีการถ่ายคลิปก็เลยต้องเอ่อใส่ในส่วนของเสื้อผ้านิดนึงเพื่อไม่ให้เอ่อเขาเรียกว่าโชว์ความหล่อเกินไปนะ นี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวสระผมแล้วเดี๋ยวไปชมตอนที่เสร็จแล้วกันครับ
อ่าตอนนี้มาอยู่หลังระเบียงแล้วนะครับผมนี่คือทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมอ่านี่เพื่อนๆครับถ้ายังไงไม่ตรงขออภัยนะครับนี่ด้านข้างซ้ายนี่ด้านข้างขวานะครับอ่าส่วนอันนี้ด้านบนนะอ่าก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่า ด้านหลังก็สวยงามนะครับผมก็ สิ่งที่ผมตัดเองได้ก็ ต้องเป็นทรงนี้นะครับ skinhead หรือทรงคีนูรีฟนะครับ ก็ดันตรงนี้อาจจะใช้เบอร์เบอร์หนึ่งเลยสาม สามมิลคือตรงแบตเตอรี่เขาก็เลื่อนได้อย่างที่แสดงให้ฟังไปนะครับผมให้ชมไป มุมภาพผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วยผม production ด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับในการถ่ายทำ ซึ่งผมเป็นคนตาบอดตาใสนะครับ แต่แต่ก็พยายาม มุมมองออกมาตามจินตนาการที่ผมคิดว่าเออแบบเนี้ย เออหล่อแล้วนะครับผมก็ ทำได้จริงๆ ถ้าเรามีโอกาสได้ทำแล้วก็เรียนรู้นะครับผม เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวเจ้าอุปกรณ์แล้วก็รวมถึงวิธีการถอดวิธีการทำความสะอาดด้วยเพราะผมเองก็ถอดเองเป็นไม่หมดก็ได้น้องน้องๆที่เขาแนะนำมาอีกทีก็จนรู้วิธีการดูแลบำรุงรักษาเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้สองร้อยกว่าบาทแต่ผมตัดมาสามรอบแล้วก็ ปกติผมไปตัดครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าสามรอบก็สามร้อยผมซื้อมาประมาณสองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ก็กำไรแล้วล่ะครับกำไรแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับสบายหัวและตัดได้จริงๆนะครับสำหรับการตัดผมด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดหรือจะเป็นบุคคลทั่วๆไป ทำได้แน่นอนครับผมถ้าคุณ กล้าทำ ผมกล้าลองให้ดูแล้วครับสวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว